สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะเรียนวิชาสุขศึกษา เรื่องความสมดุลระหว่างสุขภาพกายและสุขภาพจิตนะครับ กับมาสเตอร์ YURANAN งามนินนะครับ ต่อมานะครับนักเรียนเรามาดูความสมดุลของร่างกายและสุขภาพจิตนะครับ สุขภาพกายหมายถึงสภาวะของร่างกายมีความสมบูรณ์แข็งแรง มีการเจริญเติบโตอย่างปกติ และมีการพัฒนาสมวัยนะครับ ระบบต่างๆของร่างกายทำงานเป็นปกติ และมีประสิทธิภาพ ร่างกายมีความต้านทานโรค ต่อมานะครับนักเรียนเรามาดูสุขภาพจิตบ้างนะครับ สุขภาพจิตหมายถึงความสามารถของบุคคลอยู่ในสภาพการเปลี่ยนแปลงต่อสังคม และมีสิ่งแวดล้อมต่างๆได้ดี ความสัมพันธ์อันดีงามกับบุคคลอื่น จิตใจมีความสดชื่น ร่าเริงแจ่มใส มีความมั่นคงทางด้านจิตใจนะครับ ควบคุมอารมณ์ได้ดีมากเลยนะครับ นักเรียน นักเรียนเรามาดูความสมดุลระหว่างสุขภาพกายและสุขภาพจิตนะครับ หมายถึงสภาวะที่ร่างกายและจิตใจมีความปกติในด้านความสัมพันธ์ระหว่างกันนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างเราดูตามรูปเลยการนั่งสมาธิเนี่ยครับทำให้จิตใจเราสงบ นักเรียนเรามาเรียนรู้ลักษณะสุขภาพกายที่ดีนะครับ หนึ่ง มีการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายสมวัยสมส่วน สอง กล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายมีความแข็งแรง สาม มีความอดทนระบบหายใจระบบไหลเวียนโลหิตได้ดี สี่ มีความอ่อนตัวที่ดีนะครับ ห้า มีความคล่องแคล่วว่องไวในการเคลื่อนไหว หก การกินอาหารได้เป็นปกติไม่เบื่ออาหาร เจ็ด การพักผ่อนนอนหลับเนี่ยได้ตามปกตินะครับ อันนี้คือสำคัญที่สุดคือการพักผ่อนนะครับนักเรียน นักเรียนเรามาดูลักษณะของผู้มีสุขภาพจิตดีครับ หนึ่ง มีความพอใจในตนเอง สอง มีความรักในตัวผู้อื่น สาม เป็นคนที่ยอมรับและสามารถเผชิญหน้ากับความจริงในชีวิตได้ สี่ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองสูง ห้า เป็นคนรับผิดชอบรู้จักหน้าที่ของตนเอง หก เป็นคนที่มีลักษณะลักษณะยืดหยุ่นไม่เจ้าระเบียบ เจ็ด เป็นคนที่มีความอดทน กล้ายืนยันในสิ่งที่ถูกต้อง และ แปด เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เข้ากับคนอื่นได้ง่าย เก้า เป็นคนที่ยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคลอื่นได้ดีนะครับ นักเรียนเรามาดูความสัมพันธ์ของสุขภาพกายและสุขภาพจิตนะครับ หนึ่ง จิตใจมีส่วนก่อให้เกิดโรคทางกาย เช่น เวลาเครียดมากๆ จะมีฮอร์โมนความเครียดเกิดขึ้น และส่งต่ออวัยวะระดับเซลล์ทำให้เซลล์ทำงานหนักมากนะครับ สอง โรคทางกายจะมีส่วนทำให้เกิดจิตใจหดหู่ ซึมเศร้าได้ เช่น ท้องอืด อาหารไม่ย่อย รู้สึกอึดอัดแน่นท้อง อาจจะทำให้นอนไม่หลับนะครับ ตื่นมาหรืออาจจะทำให้ไม่สดชื่นเลย อารมณ์แปรปรวนได้ง่าย หงุดหงิดได้ง่ายนะครับ นักเรียน นักเรียนเรามาดูวิธีสร้างสมดุลระหว่างสุขภาพกายและสุขภาพจิตนะครับ หนึ่ง หมั่นออกกำลังกายหรือเล่นกีฬานะครับ สร้างเสริมให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ควรออกกำลังกายครั้งละประมาณ สามสิบ นาที อย่างน้อย สัปดาห์ละ สาม วัน ออกอย่างสม่ำเสมอ เช่น เดิน วิ่ง กระโดดเชือก ถีบจักรยานหรือว่าว่ายน้ำนะครับ เป็นต้น สอง การกินอาหารที่มีประโยชน์ และจำเป็นต่อร่างกาย อย่างเช่น ดื่มน้ำให้เพียงพอ แต่ละวันเนี่ยเราควรดื่มน้ำวันละกี่แก้วนะครับ นักเรียน ประมาณ แปด แก้วนะครับ หรือว่าทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ มาสรุปท้ายบทนะครับนักเรียน สุขภาพกายและสุขภาพจิตนะครับ มีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด เมื่อสุขภาพด้านใดบกพร่องไปนะครับ จะส่งผลกระทบถึงสุขภาพเลย เราจะทำยังไงให้สุขภาพเราแข็งแรงไม่บกพร่องเลย เราควรหันออกกำลังกาย อย่างเช่นเดิน หรือว่าวิ่ง หรือว่าปั่นจักรยานนะครับ หรือว่าอาจจะเตะฟุตซอล เล่นวอลเลย์บอลนะครับ จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือควรดื่มน้ำวันละแปดแก้วนะครับ และกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ วันนี้มาสเตอร์ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ